ในประเทศไทยของเราเอง ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 9,000 กว่าคน ถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังนับว่ามีความน่าเป็นห่วงอยู่เลยนะครับ แต่คุณผู้ชมฮะยังมีสิ่งดีๆอยู่นะครับ เพราะว่าทีมนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ไทยของเรานะครับ ภายใต้ชื่อ Operation BIM นะครับนำโดยศาสตราจารย์ Dr.Pichaet วิริยะจิตรานะครับ อาจารย์เนี่ยได้คิดค้นนวัตกรรมที่จะใช้ในการดูแลผู้ติดเชื้อ HIV เหล่านี้เนี่ยนะครับจนประกาศความสำเร็จเป็นรายแรกของโลก ซึ่งแน่นอนครับว่าความสำเร็จนี้ใช้ระยะเวลากว่า 20 ปีนะครับและสำคัญก็คือว่าทีมต่างๆที่อยู่เบื้องหลัง รวมทั้งทีมที่ให้คำปรึกษาด้วย วันนี้เราได้รับเกียรติมากๆนะครับจากทีมที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโครงการนี้ ผมขอแนะนำคนแรกนะครับ คุณดินนะครับ
ครับสวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งก็คือคุณวิวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาด้วยเหมือนกันนะครับ ขอแนะนำคุณเอนะครับ สวัสดีครับ
เราจะ bye bye HIV ไปด้วยกันนะคะ
เราจะ bye bye HIV ไปด้วยกันนะครับ
สนใจปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร 1154
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้พบกันเป็น EP ที่ 3 นะครับกับการคุยกันสบายๆกับพวกเรา 3 สหาย ByeByeHIV นะครับซึ่งเป็นรายการที่พูดคุยกันแบบสบายๆกับพวกเราทั้ง
ค่ะ
3 คนครับ
ค่ะ
พี่วิวพี่เอและผมดินนะครับ ก็รวมไปถึงการสำหรับผู้ที่รับชมอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
สมาชิก Facebook สมาชิกแฟนคลับทั้งหลายที่ต้องการพูดคุยกับเราทั้ง 3 คน ทั้งทางผ่านทางช่องทางที่ท่านรับชมอยู่ หรือต้องการสอบถามหรือมีข้อสงสัยใดๆต่างๆนะครับ สามารถ ทักข้อความทักมาสอบถาม ปัญหาต่างๆที่ต้องค้างคาใจได้
คาใจ
ค่ะค่ะใจมาคุยกับเราได้เลยค่ะอืม
นะครับ ทุกเรื่องทุก หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะพิมพ์มาในช่องใน inbox ก็มาได้ที่บ้านเขียว @APCOcap ได้ครับเอพี่วิวครับวันนี้มีใครที่มาพูดคุยกับเราบ้างครับ
ค่ะ
อืมค่ะวันนี้จะมีแขกรับเชิญนะคะคือคุณปีเตอร์ค่ะซึ่งเขาเคยเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาก่อนนะคะแล้วก็แพทย์ก็แจ้งว่ามีโอกาสที่เสียชีวิตได้ตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็วันนี้เขาจะมาเปิดเผยเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพ ให้สมาชิกที่กำลังรับชมอยู่ทุกช่องทางนะตอนนี้รับทราบกันนะคะแล้วก็ฝากให้สมาชิกที่รับชมอยู่นะตอนนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดหัวใจให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามา
จ้า
โอเค
ต่อสายคุณปีเตอร์เลยนะคะ
ค่ะค่ะเรามาคุยกับคุณปี
ครับผม
โอเค
เตอร์กันเลย
ขออนุญาตนะ
ซึ่งในระหว่างรอนิดนึงเรามาดูข้อมูลก็คือคุณปีเตอร์เนี่ยเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายมาก่อน
ใช่เคยติดเตียงมาก่อนแล้วก็เป็นระยะสุดท้ายที่แบบว่า
หมอบอกว่าใกล้จะเสียชีวิตตลอดเวลา
อยู่ไม่ได้แล้วใช่ใช่
นะครับ
แต่ว่าน้องเขาก็ตอนนี้เขาก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
สู้
กลับมามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วแล้วก็
เยอะมาก ใช่
เคสนี้ตัวหมอบอกว่าพร้อมเปิดตัวเปิดหน้าตา
สวัสดีครับ
เปิดหน้าเปิดตัวเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาเอ สวัสดีครับนวิว สวัสดีนะครับนาดิน
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ยินดีมากๆนะครับ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยเพื่อแชร์ประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพ
ครับ
ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ปีเตอร์ครับทราบว่าตัวเองติดเชื้อเมื่อไหร่ครับตอนนั้นสุขภาพเป็นไงบ้างเอ่ย
ทราบว่าติดเชื้อ HIV ช่วงปี 54 นะครับ ตอนนั้น CD4 ต่ำกว่า 100 ไวรัลโหลดน่าจะหลายร้อยล้านตัวนะครับ มีโรคฉวยโอกาสคืองูสวัดขึ้นหน้าครับ ตอนนั้นร่างกายทรุดโทรมากๆเลยนะครับ
อืม
ภาพไหม
ค่ะอันนี้เป็นรูปงูสวัสด์เนาะ
ครับผมอันนี้ด้านหลังของที่จอครับคือเป็นภาพของงูสวัสด์ประกอบนะครับ
อืม ค่ะนวิวอยากทราบความรู้สึกถึงตอนนั้นนะคะที่ว่าทราบว่าติดเชื้อตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
พอทราบว่าติดเชื้อนะครับ
ครับ
ผมแม่และยายกอดกันร้องไห้นะครับ ตอนนั้น
อืม
นะครับ คิดว่าอนาคตที่สดใสดับวูบเลยนะครับ คิดว่าตัวเองน่าจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกไม่นานครับ
ครับ
ช่วงนั้นนะครับ ต้องใช้ยาจิตเวชเพื่อลดความเครียด และช่วยให้นอนหลับครับ
ครับ
ครับ
แล้วหลังทราบว่าติดเชื้อครับมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างอะครับ
มีผลกระทบต่อการประกอบอาชีพมากๆเลยนะครับ พอช่วงนั้นผมขายเสื้อผ้าและเครื่องสำอาง ทุกอย่างที่กำลังไปได้ดีนะครับ แต่ต้องมาหยุดชะงักจากการเจ็บป่วยของผมนะครับ
อืม
ครับ
ครับผม เตอร์ครับตอนนั้นมีการบริหารจัดการกับความเครียดที่หลังจากที่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อไงบ้างครับ
ผมนะครับโชคดีที่มีแม่และยายคอยปลอบและให้กำลังใจ ตลอดนะครับในอนาคตต้องมียาดีๆที่รักษาโรค
ครับ
AIDS ปกตินะครับผมเป็นคนชอบร้องเพลงจึงคลายเครียดด้วยการร้องเพลงนะครับ
ครับดีมากเลย หลังเข้ารับการรักษา HIV แล้วสุขภาพปีเตอร์เป็นไงบ้าง
หลังรักษา HIV ตอนต่อเนื่องนะครับเป็นเวลา 8 ปีผมต้องเดินสายขายของตามตลาดนัดและทำงานเป็นเซลล์ขายคอร์สคลินิกด้านความงามนะครับที่คลินิก จึงทำให้ผมครับทานยาไม่ตรงเวลาทานบ้างไม่ทานบ้างและตัดสินใจหยุดยาเอง พอเวลาผ่านไปร่างกายก็ทรุดโทรม CD4 นะครับตอนนั้นเหลือแค่ 10 ไวรัลโหลดสูงถึง 350,000 นะครับและมีปัญหาสุขภาพคือ ปอดติดเชื้อถึงขั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ
ครับ
ติดเชื้อ CMV ที่ระบบทางเดินอาหาร ทานอาหารได้น้อยมากๆตอนนั้นน้ำหนักเหลือแค่ 20 กิโลนะครับ เชื้อราขึ้นสมองตอนนั้นอาการหนักมากๆนะครับ มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง
ครับ
จำผู้คนรอบข้างไม่ได้ มองเห็นเป็นภาพซ้อนตาสู้แสงไม่ได้นะครับ การได้ยินลดลงและพูดไม่ชัด หน้าตอบผมร่วงมากครับ ผิวแห้งคล้ำ กล้ามเนื้อแขนและขาที่อ่อนแรงไม่สามารถลุกนั่งหรือยืนได้ด้วยตัวเองเลยครับ กำมือและหยิบสิ่งของไม่ได้เลยนะครับตอนนั้น
ครับ
ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆไม่ได้ กลายเป็นผู้ติดเตียงเลยครับ
ครับ
ครับ
ปีเตอร์ทราบข้อมูลนวัตกรรม ByeByeHIV จากช่องทางไหนคะ
ผมนะครับตอนนั้นมีปัญหาดื้อยาที่รักษา HIV และร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาปฏิชีวนะแพทย์จึงแจ้งผมว่าผมจะมีชีวิตอยู่ได้แค่2 เดือนเองนะครับ
ครับ
ช่วงที่กลับมารักษาตัวนะครับ ที่บ้านจึงดูแลอย่างแบบประคับประคองโดยไม่มีความหวังเลย ตอนนั้น โดยไม่ได้ทำกายภาพเลยนะครับตอนนั้น
ครับ
ส่งผลให้แขนและขานะครับที่อ่อนแรงอยู่แล้วแย่ลงไปอีกนะครับ
ครับ
จนแม่ได้เห็นข้อมูลนวัตกรรม bye bye HIV ทาง Facebook ผมจึงตัดสินใจใช้นวัตกรรมนั้นทันทีเลยนะครับ
ครับผม หลังจากเริ่มใช้นวัตกรรม ByeByeHIV แล้ว สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
CD4 เพิ่มขึ้นเป็น 590 ครับ และตรวจไม่พบเชื้อนะครับ หายจากโรคฉวยโอกาสทุกโรคไม่ว่าจะเป็นปอดติดเชื้อติดเชื้อ CMV และเชื้อราขึ้นสมองหายหมดเลยนะครับ หน้าตาอวบ อิ่มเอิบขึ้นนะครับ ผิวชุ่มชื้น ผมร่วงกลับมางอกขึ้นใหม่ กล้ามเนื้อแขนและขาแข็งแรงมากขึ้น สามารถลุกนั่งและยืนได้ด้วยตัวเอง ฝึกเดินโดยใช้อุปกรณ์ สามารถเดินในระยะที่ไกลขึ้นมากขึ้น สามารถหยิบจับสิ่งของต่างๆ ได้คล่องตัวมากๆเลยนะคะ
โอเคโอเค
แปรงฟันและเข้าห้องน้ำเองได้ ทำกับข้าวเองได้ ทานอาหารเองได้ ซักผ้า ตากเสื้อผ้า และความสะอาดบ้าน และทำความสะอาดบ้านได้ด้วยตัวเองนะครับ สามารถขับรถจักรยานไฟฟ้าเพื่อเดินทางไปทำกิจวัตรประจำวันนอกบ้านได้ พูดจาสื่อสารได้ชัดเจนมากขึ้น การมองเห็นนะครับ อันนี้สำคัญมาก มองเห็นได้ดีมากครับ ไม่ต้องมองเห็นเป็นภาพซ้อน ทานอาหารได้ดีมาก น้ำหนักตอนนี้เพิ่มขึ้น 20 กิโลเลยนะครับ ความเครียดลดลง นอนหลับได้ด้วยตัวเองเลยแหละครับ ไม่ต้องพึ่งยานอนหลับเลยนะครับ ตอนนี้
โอ้เยี่ยมมากๆเลยนะวิวยินดีด้วยนะคะ ท้ายนี้อยากให้ปีเตอร์ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่หน่อยค่ะ
โรค AIDS นะครับ ไม่ได้เป็นโรคที่น่ากลัวหรือน่ารังเกียจ ผมเองนะครับ ได้ผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายนั้นมาก่อน เคยมีชีวิตที่ติดลบ เสี่ยงต่อการเสียชีวิตตลอดเวลา แต่ที่รอดจากความตายมาได้ และมีสุขภาพที่แข็งแรง เทียบเท่าคนปกติ ก็เพราะได้กำลังใจจากตัวเอง และครอบครัว ร่วมกับใช้นวัตกรรม APCO อย่างต่อเนื่อง ผมขอให้ทุกท่าน มีจิตใจที่เข้มแข็ง ตั้งใจดูแลสุขภาพ ให้ดีที่สุด ทุกท่านก็มีโอกาสกลับมาสุขภาพแข็งแรง เทียบเท่าคนปกติได้เช่นกันครับ
ครับ
เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอ หรือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้
ครับ
ว้าวเยี่ยมมาก
เสียง
เยี่ยม
ร้อง
ดีเลย
มาก
เพลงเพราะมากเนื้อหาดีมาก
นะ
ครับผม
ค่ะ
ภาพนี้นะครับด้านหลังของเราทั้ง3คนขอเต็มจอหน่อยครับโอเค <coughs> ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นช่วงแรกที่ป่วย
ครับ
ตอนนั้นก็คือ หยุดใช้ยาหยุดใช้
อ๋อ
หยุดใช้
หยุดเข้าการ
ยาเอง
แล้วก็มารักษาใหม่
รักษาไปเองแล้วก็พอหยุดใช้แล้วตัดสินใจที่ร่างกายทรุดหนัก
ครับ
เริ่มรักษาใหม่
หมอบอกว่าอยู่ได้แค่ไม่เกิน2 เดือน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เริ่มหลังจากนั้นเริ่มใช้นวัตกรรม bye bye HIV ของเรา
ค่ะ
หลังจากใช้ไปได้2เดือนนะครับน้ำหนักเพิ่มขึ้น20กิโลจากเห็นได้ชัดเลยว่า
อืม
หน้าตา
ครับ
หน้าตาเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
อืม
ไปมากและเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันเนี่ยครับจากตอนแรกที่กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ครับ ครับ
อืม
แขน
พัฒนาการตอนนี้เขาดีขึ้นมากกว่าเดิมเลยนะ
ใช่ซึ่งแต่ก่อนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยต้องแบบทุกคนต้อง
อืม เป็นผู้ติดเตียงอะเนาะ
ทำให้ทุกอย่างแล้วก็
ทำให้ทุกอย่าง
อ่า
แม้แต่การพูดการมองเห็นอะไรเนี่ยก็คือแย่ไปหมดเลย
ความจำ
ใช่ครับ
พูดก็ไม่ชัดความจำก็ไม่ค่อยดีแล้วพูดวนไปวนมานะตอนที่เราสัมภาษณ์เขาแรกๆอะค่ะ
อืม
ครับผมตอนนี้ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ ตามปกติมากขึ้นเกือบ
ดีมากขึ้นอ่า
แต่ที่เปลี่ยนแปลงอะไรไหมลงนิน ผิวพรรณดีขึ้นมากมีออร่ามากแสดงว่าใช้นวัตกรรมแล้วเนี่ย
พัน
แทนแบบว่าแทน skincare ได้เลยนะ
ใช่ครับ
ความเปลี่ยนแปลงมากเลยอ่ะเออผิวพรรณ
อืม นะครับโอเคนะเอขอขอบคุณปีเตอร์มากๆนะครับที่สละเวลามาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะ
ใช่
ครับผมยินดีมากๆนะครับนาเอ
ครับ
ผมจะตั้งใจไว้บาย HIV ให้สำเร็จด้วยครับ
คร
โอกาสหัน้าจะมาอัปเดตสุขภาพให้ทราบอีกครั้งนะครับ
บ ครับ
ครับ
สวัสดีครับนาเอ
ครับผม
สวัสดีครับนาดิน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาวิว
คร
สวัสดีคัรับขอบคุณมากนะคะปีเตอร์
บ โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
จบไปแล้วครับปี
ครับผม
โอเค
เตอร์นะ
ก็จบ
จบไปแล้วช่วงที่สอง
โอเค ก็ จบไปแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์เคสของปีเตอร์คือต้องพูดอย่างนี้ว่าปีเตอร์นี่คือจัดเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย
อืม
ซึ่งเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าระยะสุดท้ายหมายถึงอะไร
อืม
ใช่
ระยะสุดท้ายหมายถึงอันดับแรก มีระดับค่า
น้อยกว่า200
CD4 ครับ
ค่ะก็คือระยะ
เป็นระยะสุดท้าย
แล้วก็สิ่งสำคัญ
สุดท้ายมีโรคฉวยโอกาสได้
ทั้งมีโรคฉวยโอกาสและก็เสี่ยงที่จะติดโรคฉวยโอกาสอื่นๆที่จะมีผลอันตรายทำให้ถึงแก่ชีวิตได้
อืม ใช่ซึ่งเราไม่ได้ตายเพราะ HIV แต่เราตายเพราะโรคฉวย
เพราะ
ฉวย
ฉวย
โอกาส
โอกาส
โอกาสเพราะว่า
นะครับ
CD4 มันต่ำกว่า200เนี่ยมันคือระยะสุดท้ายคือโรคอะไรที่มันจะมาแทรกซ้อนได้ง่ายเลยใช่
ใช่
นะครับซึ่งหลายๆคนจะเข้าใจว่าพอเราพูดถึงว่าระยะสุดท้าย นั่นหมายถึงว่าทุกคนคิดว่าหลายๆคนที่ได้ฟังแล้ว
จะต้องตายหมด
จะเข้าใจว่าเป็นนะจะต้องตายแน่นอน
ตายแน่นอน อืม
ระยะสุดท้ายอะไร
เออระยะสุดท้ายอะไรแต่เราก็
เราสามคนก็ระยะสุดท้ายมาแล้วทั้งนั้น
ครับผมซึ่งระยะสุดท้ายสามารถเปลี่ยนเป็นระยะที่2เมื่อมีการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นได้
<laughs> อ่าใช่
ใช
และก็
่
สามารถมา
จะประคับประคองอยู่ในระยะที่2ซึ่งเป็นระยะของการติดเชื้อ
ค่ะ
นะครับซึ่งระยะที่2เนี่ยบางคนหลายๆคนจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นผู้ที่มีเชื้ออยู่
อืม
อ่า
มีเชื้อแล้วก็
ไม่แสดงอาการ
ซึ่ง ไม่แสดงอาการไม่อะไรแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ส่วนและระยะนี้ก็คือเราทั้ง3คนก็ไม่แพร่อยู่เท่ากับอ่ยู่โดยที่
ใช อ่า
ของเราพิเศษตรงที่ว่า ตอนนี้ก็คือ ตรวจไม่พบเชื้อโดยที่ไม่มีการทานยา
ใช่
ใช่
นะครับ
หลังจากที่เราใช้นวัตกรรมนี้มาเนาะ
ซึ่ง
ใช่
ใช่ซึ่ง HIV หายแล้วหาย
หายแล้วหาย
หาย
ลับ
ลับไม่กลับ
รับไม่กลับมาค่ะ
ไม่กลับมานะคะ
มานะครับ
โอเคก็เดี๋ยวมาถึงสู่ช่วงที่สาม
ช่วงที่2ครับเป็นช่วงช่วงที่3 นะโทษที
อ่าช่วงที่สองปีเตอร์ <laughs> เราก็สับสนกันสองสาม
นะครับ ครับผม
ช่วงที่สามใช่ไหม
โอเค
เป็นช่วงตอบคำถาม
ใช่ค่ะใช่ช่วงที่สามแล้วค่ะพี่วิว
นะครับ
เข้าช่วงที่3นี้นะคะเป็นช่วงที่ตอบคำถามค่ะทุกท่านสามารถส่งคำถามมาได้ทุกช่องทางที่กำลังรับชมอยู่นะตอนนี้เลยนะคะหรือที่บ้านเขียว @APCOfc ได้เลยค่ะพวกเราทั้ง3คนยินดี
นะครับ
ตอบทุกคำถามนะคะ หรือว่าใครยังไม่สะดวกต่อไอ้ถามมาตอนนี้ก็ สามารถฝากข้อความทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ @APCOfc มาได้เลยค่ะ พวกเรา3คนยินดีตอบค่ะ
ค่ะ
ทีมงานเช็คคำถามให้หน่อยครับ
มีคำถามไหมคะ
ยังไม่มีนะครับ
ไม่มีนะคะ
โอเค
เอ่อ
ในเบื้องต้นก็เดี๋ยว เรามาพูดคุยกันดูแลเรื่องการดูแลสุขภาพทิ้งท้ายนิดนึง
ค่ะ
นะครับว่า
เราจะดูแลสุขภาพยังไงดี
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย
ใช
อ่า
่
สิ่งสำคัญเลยหลายๆคนในช่วงที่หน้าฝนอย่างนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ เจ็บป่วยได้ง่าย
ใช่
อืม
นะครับ
อาจจะเป็นหวัดอาจจะคัดจมูกอ่าใช่ค่ะใช่
ดินฟ้าอากาศเนาะ อืม
และสิ่งสำคัญเลยโรคในระหว่างนี้โรคบางโรคที่อุบัติขึ้นมาและมันเงียบไปมันไม่ใช่หายไปจริงๆนะครับมันยังมีการแพร่กระจายอยู่เพียงแต่ว่า
อืม
เราลดการระมัดระวังตัวเองน้อยลง
อ่าใช
ใช่ตอนนี้มันมีข่าวโรคอันนี้อะไรติดเชื้อจากดินอะไรติดเชื้อในดินอะไร
่
ใช่ไหม
ซึ่ง มันเป็นโรคใหม่ๆซึ่งทางถามว่าพวกโรคพวกนี้ครับเป็นโรคที่มีเคยมีมาแล้วและ ตรวจพบมาแล้วเพียงแต่ว่าเราละเลยการดูแลสุขภาพละเลยในเรื่องของการทำดูแลความสะอาดอะไรพวกนี้ไปนะครับทำให้
อ่าการใส่แมสการใส่อะไรตอน
นะครับ
ใช่แต่ว่า
นี้ก็ เริ่มจะละหลวมกัน
เราได้ใช้นวัตกรรมแล้วอ่ะมันก็จะมีความเสี่ยง ที่จะติดจากโรคนี้น้อยกว่าผู้คนคนอื่นเนาะที่เขาไม่ได้ใช้นวัตกรรมนี้เนาะ
ครับผมเหตุผลเพราะว่าอะไร เมื่อเราได้ใช้นวัตกรรมอย่างต่อเนื่องส่งผลทำให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงมากขึ้นเมื่อเม็ดเลือดขาวแข็งแรงอย่างต่อเนื่องภูมิคุ้มกันของเรา
ใช่
ก็จะ
ก็จะ
มากขึ้นกว่า ผู้ที่เขามีเม็ดเลือดขาวที่
อ่อนแอนะครับ
อ่อนแอใช่ค่ะใช่
อ่อนแอแล้วเขาไม่ได้ใช้นวัตกรรมเหมือนเราเนาะของเราก็ถือว่าดีขึ้น
อีกทั้ง ทางทีมของเรามีการให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสมในแต่ละรายว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ก็เข้ามาคุยกันนะคะรายละเอียดนะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ครับผม
อาทิตย์หน้าเราก็จะ
หรือเป็นผู้ที่ ตอนนี้ผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อ HIV เยอะนะ
ใช่ครับ
น้องดินขอแนะนำหน่อยค่ะ
แล้วก็ได้ครับเดี๋ยวเรื่องนี้สำคัญเรามาคุยกันต่ออาทิตย์หน้า
โอ
อ่า
โอเคโอเคได้ได้
นะครับ ได้ครับ
แต่ว่าอ่ะ
ในตอนนี้ของพี่
วันนี้เราหมดเวลายังมีเหลือไหมคะ
มีคำถามไหม
คำถาม
พอดีมีคำถามเพิ่มเติมครับ
อีกนาที
ครับ
อยากจะถามว่า พี่ๆทั้งสามคนนะครับ มีวิธีจัดการความเครียดยังไงครับ
อ๋อพี่เหรอเอาพี่วิวก่อนนะ
พี่ก่อนนะครับ
อ่า
พี่วิวก็พึ่งธรรมะค่ะแล้วก็แบบ ฟังธรรมะอะไรเงี้ยเอาความจริงความเป็นจริงที่มันอยู่กับตัวเราให้มากที่สุดเราจะได้ผ่อนคลายว่าเออเกิดมาแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันต้องทำให้ณปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ตอนนั้นอะทำให้มันดีขึ้นแล้วเราก็ไปพึ่งเกี่ยวกับ ฟังเพลงดูหนังตลกอะไรทำให้เราหัวเราะหัวเราะแล้วมันคลายเครียดใช่ไหมหัวเราะแล้ว
นะแล้วก็ ของพี่เอยังไงเอ่ย
ของเองง่ายๆเลยนะเป็นคนติดตลกค่ะก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเครียดในชีวิตค่ะ
ก็ไปปลูกต้นมงต้นไม้อะไรเยอะทำให้ไปอยู่กับธรรมชาติมันจะมีความสุขมาก
ครับผมก็ บางครั้งอ่ะผมก็จะเอ๊ะเราเครียดเรื่องอะไรมาคิดก่อนว่าพอมาคิดดูว่าเราหาว่าโอเคเราเครียดเรื่องนี้
อืม
บางทีอ่ะมันคิดซ้ำๆมันแก้ไม่ออก
อืม
ถอยออกมานิดนึงหรือเดินหนีออกจากตรงนั้นก่อนไปดูซีรีส์ดูเรื่องราวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช่างมันเถอะ
ไปหาอะไรกิน
อืม
พูดอย่างเงี้ยเออไปหาอะไรกินก่อนช่างมัน
ก่อน
ไป
เถอะ
ไปหาอะไรดีกินก่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
ใช่
บางทีอ่ะเราก็เครียด เราไม่รู้ตัวนะบางทีไปฟังเรื่องนู้นนี่เรื่องเอาความเครียดของคนอื่นปัญหาคนอื่นมาใส่หัวตัวเราโอ้เราก็ไม่คิดแล้วเราจะไปคิดทำไมเรื่องของเขาเดี๋ยวเขาก็แก้ปัญหาของเขาเองใช่ไหมเออมันก็ทำให้เราผ่อน
ใส่ถุงนะ นั่นแหละครับคือบางสิ่งบางอย่างด้วยความเครียดของเราความเครียดแต่ละคนมีแนวทางการจัดการไม่เหมือนกัน
ใช
อย่างผมก็เครียดแล้วกิน
่ เอาเครียดแล้วกิน
เหมือนกันเลย กินด้วยกันได้
เครียดแล้วกินแล้วก็เครียดแล้วออกจากก่อนแล้วคอยมาดูว่า
แล้วก็ไปหานะว่ากินอะไรที่มันคลายเครียด
ทีนี้พอกินเข้าไปนะคะเครียดหนักกว่าเก่าค่ะ เขาจะสั่งให้ลดความอ้วน
ไม่แต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยการกินเนี่ยคือควรกินแบบไหนใช่ไหมกินกินได้แต่ต้องกินให้เป็นว่าควรไหนควรกินควรเลี่ยง
กิน อืม
ช่วงนั้นไม่ได้
ใช่ไหม
อืม
คิดอะไรเลยค่ะหน้ามืดตามัวกินอย่างเดียว
<laughs> แต่ทางที่ดีอ่ะเราถ้าให้กินแล้วมีสุขภาพดีเราต้องลดหวานลงลดของมันของทอดก็เค็มอะไรเงี้ยทำกินโปรตีนกินอะไรเงี้ย
อืมไปเพิ่ม ไปเพิ่มโปรตีนเพิ่มอาหารที่มีกากใยสูง
เยอะ
ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายเพราะว่า
ๆอืม เออ
ภูมิคุ้มกันในส่วนใหญ่อยู่ที่ระบบขับถ่ายถ้าเกิดท้องผูกท้องเสียระบบขับถ่ายไม่ดีภูมิคุ้มกันก็ไม่ดี
ใช่ แต่ว่าโปรตีนไม่ต้องไปกินโปรตีนแบบ
ใช่ อ่ะ
โปรตีนสังเคราะห์นะครับ
สั่งขอนะแบบพืชธรรมชาติเออ
นะครับ มา
เนื้อปลาเนื้อ
เนื้อปลา
ไก่ไข่ขาว
เนื้อไก่ไข่ขาว
ผักต่างๆผลไม้ต่างๆที่มีรสหวานน้อยประมาณเนี้ยเนาะ
อืม ใช่ครับและบางคนบอกว่าเอ๊ะ
อืม
บางคนเป็นวีแกนมังสวิรัติพืชตระกูลถั่วก็มีโปรตีนสูง
อืม ใช่ค่ะใช่
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เห็ดอีกเต้าหู้อีก
อืม
อืม
นะพวกเนี้ยคือจะมีโปรตีน
อ่ะโปรตีนหาได้หลากหลายถามว่าทำไมพวกเรามาพูดตรงนี้ด้วยความที่พวกเราเป็นสายเครียดและกินพอกินแล้วก็ต้องหาในสิ่งประโยชน์ที่ดีว่าจะกินอะไร
ใช่อย่าเครียดนะอย่าไปกินหมูสามชั้นไม่ได้นะ
ซึ่งตอนนี้การกินลงโทษดิฉันอยู่นะคะ
เออกินน้อยๆลงกินน้อยเราเดี๋ยวเคสเขาเอาตัวอย่างทีเรากินน้อยลงน้อยลง
กำลังหาพยายาม ไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะอย่าทำตามนะคะพี่ไม่ถูกต้อง
น้อยลง เพราะว่าความหวานอ่ะความหวานอ่ะหวานจากผลไม้หวานจากขนมนมเนยเนี่ยความหวานทุกอย่างเนี่ยมันทำให้ร่างกายอักเสบเม็ดเลือดขาวเราไม่ชอบ
คือด้วยความที่พอหวานนะครับเมื่อเรากินอาหารที่หวานๆเข้าไปจะส่งผลทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงสังเกตง่ายเลยคนเบาหวานอะไรภูมิคุ้มกันลดลง
ใช่
ใช
ใช่แล้วมันไปเป็นอาหารของเชื้อโรคด้วยไป
่
อืม
กระตุ้นให้เชื้อโตด้วยเออ
นะครับก็พอ สิ่งเหล่านี้เข้ามาแล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงแล้วก็จะเจ็บป่วยอีกบางคนว่าเอ้าไม่เห็นเป็นนะกินไม่รู้ตัวมันไม่หวานเลย
อืม เออ <laughs> ตอนกินมันก็อร่อย
บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง เมื่อไม่หวานแต่มีค่าน้ำตาลที่สูง
อืม
ใช่อยากทุเรียนนี่ตัวนี้หน้าผลไม้นะอย่าไปเตะนะอืม
นะคะ
คือด้วยความที่
กินไม่ได้เลยเหรอพี่วิวสัก
ไม่ได้เลยค่ะ
เม็ดสองเม็ดก็ไม่ได้เหรอคะ
สักคำหนึ่งนิดเดียวพอค่ะเพราะว่าในทุเรียนมันมีน้ำตาลสูงมากแล้วมันก็มีกำมะถันด้วยค่ะมันทำกินเข้าไป
อืม
มาตอนกินมันก็สนุกปากนะเหมือนพี่แอดสอนว่าตอนกินก็มีความสุขแต่ว่าทุกข์กับทุกข์ไปนานเลยกว่ามันจะออกจากเลือดเราหมดนะอืม
เพราะบางทีด้วยความที่กรรมฐานจะส่งผลทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะ
ใช่มันอักเสบข้างในค่ะ
อืม
แต่โอเคเราก็มารู้ว่าโอเคอะไรควรกินอะไรไม่ควรกิน
ค่ะซึ่งถ้าอยากรู้รายละเอียดที่ลึกมากกว่านี้นะคะก็ให้ทักเข้ามาที่บ้านเขียวนะคะ
บ้านเขียว
เราจะให้รายละเอียดสำหรับโดยเฉพาะนะคะผู้ที่ติดเชื้อนะคะสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยในเรื่องของการดูแลตัวเองก็จะมีข้อ1อาหารการกินนะคะเราจะแนะนำให้นะคะโดยละเอียดว่าอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงแล้วก็อะไรที่ทานได้
ครับ
นะคะแล้วก็ข้อ2ก็คือการพักผ่อนเราก็จะแนะนำอีกว่าเราจะพักผ่อนยังไงมันก็จะมีหลายสาเหตุที่เรานอนไม่หลับเราก็จะมีวิธีให้ว่าทำยังไงปรับปรุง
อืม ให้หลับได้เออ
ช่วยเหลือยังไงนะคะอันนั้นแล้วก็ข้อที่3คือการออกกำลังกายเราก็จะมีการจำแนกอีกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่ ลุกไม่ค่อยไหวออกกำลังกายเหมือนคนปกติ
มี
ออกกำลังกายท่านั่งได้
ไม่ได้เราก็จะมีคลิปมีอะไรส่งให้นะคะซึ่งอยากให้เข้ามาคุยกัน
ครับผม
จ้ะ
แล้วก็การดูแลสุขภาพอื่นด้านอื่นเรื่องของน้ำเหมือนกัน
ค่ะ
การดื่มน้ำน้ำบางอย่าง เป็นอันตราย
ใช่อย่างเช่นถ้าอย่างพวก
น้ำสีสีเนาะ
อืม
เราอะน้ำมะพร้าว
ไม่ได้นะ
อืม
พี่เคยกินน้ำมะพร้าวอยู่เดือนหนึ่งพอปะอาจารย์บอกว่ามันมีสารบางตัวที่ไปทำลายทีเซลล์ในน้ำมะพร้าวน้ำทำลายเม็ดเลือดขาวเรา
นะ อืม คือไม่ใช่ว่าน้ำมะพร้าวไม่ดีแต่ดี
อืม
ไม่ดีกับเรา
เฉพาะบางคนบางกลุ่ม
อืมอืม
บางกลุ่ม
แต่ว่าบางกลุ่มก็ไม่ดี
ก็ไม่เหมาะสมที่จะไม่ควรจะทาน
พี่เคย
ใช่ค่ะ
นะครับ
กินเดือนหนึ่งCD4พี่หายไป200
อืม
ไม่เอาอีกเลย
ครับผมซึ่งข้อมูลเคล็ดลับต่างๆในการดูแลสุขภาพจะได้เราทั้ง3คนพร้อมที่จะเปิดเผยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
แนะนำ
โดยละเอียด
บางสิ่ง
แชร์ประสบการณ์จากตัวเราตรงๆเลยอ่ะ
บางสิ่งบางอย่าง ใช่ครับ
นะเพราะบางทีเราพูดตรงนี้อาจจะพูดไม่หมดไงแต่
เออ
ครับผม
ไม่หมดหรอก
ว่าเราอ่ะจะส่งเป็นถ้าเกิดเข้ามาคุยกับเราก็จะมีส่งเป็นข้อมูลให้สามารถที่จะเก็บไว้ดูกันได้
มันเยอะ ทักมานัดคุยได้เลยอืม
ครับผม
นะคะ
เพราะว่าบางทีเราคุยทางนี้รับหลายๆท่านรับชมรับฟังอยู่ก็ตอนนี้เข้าใจสักพักหนึ่งผ่านไปก็
ลืมจดลืมอะไร
ลืม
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 อืม
เป็นเรื่องปกติ
ถ้าเรามาคุยกันก็ดี
นะครับผม
<laughs> นะคะ
มีคำถามเพิ่มไหมครับ
อ่ะ
คำถามตอนนี้ยังไม่มีครับ
โอเค
อ่ะช่วง
ถ้าเกิดว่า
ที่สี่น้องเอ
วันนี้หมดเวลายังมีเวลาเหลือไหมคะ อีก15 นาทีเอ๊ะเมื่อกี้ก็15 นาทีแล้วนะ15 นาทีอีกแล้วเหรอะคะ
10 นาทีไม่ถึง10 นาทีแล้ว
ไม่นะโอเค
โอเค
ม
ได้ค่ะ
คีรับ
มาจากอาจารย์ปรียาครับ แต่ไม่เชิงคำถามเขาอาจารย์ปรียาบอกว่ากินน้ำตาลมากทำให้เกิดริ้วรอยเร็วด้วย
ค่ะ
นี่ครับเป็นข้อมูลดีขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เนี่ยสมัยเราจะกินหวานเยอะริ้วรอยมาเต็มเลย
ครับผม <laughs> ครับผมเพราะว่าความหวานนอกจากทำลายภูมิคุ้มกันแล้วจะส่งผลทำให้ริ้ว
ใช่
แก่ไวริ้วรอยทำหน้าเหี่ยวย่น
รอยแก่ไว
เราก็จะดื้ออินซูลิน
อืม นั่นนะสิครับ
ใช่ใช่ใช่สารอินซูลิน
มีคำถามเพิ่มเติมครับพี่พี่สามคนครับหลังจากหยุดใช้นวัตกรรมมังคุดเสริมฤทธิ์แล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
แข็งแรงมาก
ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม
เนี่ยค่ะตามสภาพที่เราเห็นกันสามคือพวกเราไม่ค่อยมี
ด้วยความ
มีปัญหาอะไรในเรื่องสุขภาพเลยตั้งแต่ข้างหลัง
ไม่เคยเจ็บป่วยไม่เคยเป็นไข้หวัดไม่เคยติดโควิดไม่เคยป่วยเป็นอะไรเลยค่ะนอกจากจะหกกระล้มอะค่ะ <laughs> เป็นแผลนอกนั้นไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะตั้งแต่ใช้นวัตกรรมมาเนี้ยค่ะไม่เคยป่วยเลยค่ะ
ก็อย่างส่วนตัวผมอะตั้งแต่เริ่มใช้นวัตกรรมมา
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงของ high season ของการโควิดเข้ามาจนถึงปัจจุบันผมต้องบอกอย่างนี้ว่ายังไม่เคยเข้ารอบในการติดโควิดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ
ค่ะ
พี่ไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดด้วยโชคดีมากแล้วพี่ก็ไม่เคยติดโควิดด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเป็น A อ่ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะอาจจะดูแลตัวเองไม่ดีนะคะในขณะที่เราใช้นวัตกรรมนะคะมันก็จะคืออย่างนี้ค่ะคือจะบอกว่าการใช้นวัตกรรมค่ะเราก็จะต้องดูแลตัวเองควบคู่กันไปด้วยนะคะเพื่อที่จะ
ให้เห็น
คู่กันไป
ผลอย่างเต็มที่อย่าง
ใช่อย่างรวดเร็วนะคะ
ใช
รวดเร็ว
ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะบางคนน่ะอาทาน
่
นวัตกรรมแล้วแต่ก็ละเลยการดูแลตัวเองอย่าง
ก็ยังไปทานปกติเหมือนเด
เออย่างเงี้ยค่ะคือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะคะก่อนหน้านี้ก็มีบ้างที่เราแบบนอกลู่นอกทางไปกินนู่นกินนี่ที่ในสิ่งที่พี่แอสั่งห้ามนะคะก็อาจจะมีติดโควิดไปบ้างนะคะแต่เราก็
ิ ม
กลับมาคืน
สามารถหายไวกว่าคนอื่นนะคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรหนักมากเหมือนคนอื่นที่เขาแบบนอนซมอย่างเงี้ยคือไม่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไว้ต่ออาทิตย์หน้า
ได้ครับอาทิตย์หน้าเรามาพูดกันในเรื่องของ การดูแลเกี่ยวกับ
การดูแลสุขภาพหลายๆด้าน
ภาวะเสี่ยงที่จะนะ
ภาวะ
ที่
ครับ
เสี่ยง
แล้วก็การดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะว่าเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงเป็นยังไงเสี่ยงได้อย่างไรนะคะแล้วก็การดูแลของกลุ่มเสี่ยงเป็นยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาอธิบายรายละเอียดลึกตรงนั้นนะคะ
เรามา แชร์ข้อมูลกันในส่วนตรงนี้เรามาพูดคุยกันตรงนี้ครับผม
จ้ะโอเคช่วงสุดท้าย
ได้ค่ะ โอเคช่วงสุดท้ายก่อนจบรายการนะคะ
ครับ
เอขอฝากข้อคิดให้แก่เพื่อนๆนะคะที่รับชมอยู่นะคะว่าสาเหตุเดียวที่จะทำให้เราทำอะไรไม่สำเร็จนะคะคือเราพยายามไม่เพียงพอนะคะเราสามคนจะกลับมาพบกับผู้ชมอีกครั้งนะคะทุกๆวันจันทร์นะคะครั้งหน้าพบกันในวันอังคารที่ 11 สิงหาคมนะคะเวลา 18:30 น.ที่เดิมนะคะยังไง
แล้วก็
อย่าลืมติดตามชมพวกเรา
ใช่แล้วก็วันที่11เนี่ยเรามาไลฟ์กันเนาะแต่ว่าวันที่12สิงหาก็เป็นวันแม่แห่งชาติพวกเราก็ ไหว้แม่คิดถึงแม่เนาะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ 11 สิงหานะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ในประเทศไทยของเราเอง ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 9,000 กว่าคน ถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังนับว่ามีความน่าเป็นห่วงอยู่เลยนะครับ แต่คุณผู้ชมฮะยังมีสิ่งดีๆอยู่นะครับ เพราะว่าทีมนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ไทยของเรานะครับ ภายใต้ชื่อ Operation BIM นะครับนำโดยศาสตราจารย์ Dr.Pichaet วิริยะจิตรานะครับ อาจารย์เนี่ยได้คิดค้นนวัตกรรมที่จะใช้ในการดูแล ผู้ติดเชื้อ HIV เหล่านี้เนี่ยนะครับจนประกาศความสำเร็จเป็นรายแรกของโลก ซึ่งแน่นอนครับว่าความสำเร็จนี้ใช้ระยะเวลากว่า 20 ปีนะครับและสำคัญก็คือว่าทีมต่างๆที่อยู่เบื้องหลัง รวมทั้งทีมที่ให้คำปรึกษาด้วย วันนี้เราได้รับเกียรติมากๆนะครับจากทีมที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโครงการนี้ ผมขอแนะนำคนแรกนะครับ คุณดินนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งก็คือคุณวิวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาด้วยเหมือนกันนะครับ ขอแนะนำคุณเอนะครับ สวัสดีครับ
เราจะ bye bye HIV ไปด้วยกันนะคะ
เราจะ bye bye HIV ไปด้วยกันนะครับ
สนใจปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร 1154